โอ้บีมบริษัทแกใหญ่โตเหมือนกันนะเนี่ยบริษัทฉันดูกระจอกไปเลยอะแหมไม่ขนาดนัน้นหรอกวันระดับเธอแล้วอย่ามาพูดยอดฉันหน่อยเลยไม่ได้ยอฉันพูดความจริงห <c oughs> วัดดีจ้ะเพื่อนๆหวัดดีบีมหวัดดีวันหวัดดีจ้ะคู่รักแห่งปีนั่งๆๆเลย ผู้ชันคิดว่าจะมาคุยไงกับพวกแกไม่ทันซะและ้วโอ้ยว่ะถ้าแกคิดว่าแกมาสายนะมีคนมาสายกว่าแกอีกเอ้าหรอใช่สิป่านนี้แล้วเมื่อไหร่เดี๋ยวมันจะมาก็ไม่รู้นันไม่เป็นนัดเลยบีมเดี๋ยวมาช่วยเมียป้อนยาให้ควายอยู่แล้วมั้งเลยมาช้าเอาเอเนาะเดี๋ยวมันไม่น่าคิดสั้นเอาเมียเป็นนอกเลย <c oughs> จริง <c oughs> อาอาพวกแกใจเย็นเย็นรอมันก่อนจะหลอกใช้มันทั้งทีอ่ะก็ให้เวลามันหน่อยจ้าหุ่นลัจกจ้าไอเดี๋ยวนี่มันโชคดีนะแต่ก่อนไม่ค่อยมีอะไรตอนนี้กาเป็นเศรษฐีร้อยลักไปซะแล้วใช่คุณวาสนามันดีจริงที่ทนฉาโอ้ยพวกแกนี่ก็ไม่อิจฉามหรอกถึงมันจะรวยแค่ไหนแต่มันก็โง่ให้พวกเราหลอกได้ดีถูก ฉันเห็นด้วยกับบีมเรามาแล้วทุกคน <c oughs> อ้าวว่าไงพ่อเศรษฐีหน้าใหม่ <c oughs> เป็นไงบ้างสบายดีไหเพื่อนสบายดีนั่งข้างวันเลยนะเพื่อนนั่งเลยจ้ะ นี่เดียวใครจัดสื้อผ้าให้แกใส่หรอใส่แล้วดูจนจน่จนะเออจริงด้วยเพิ่งสังเกตไม่บอกฐานะแกตอนนี้เลยนะเพื่อน <c oughs> ไม่หรอกว่าปีเตอร์เสื้อผ้ามันก็แค่ของนอกกายพวกเธอจะออกมาตัดสินกันไม่ได้หรอกนะว่าอือืมอืมฉันไม่พูดแล้วก็ได้ อ้าอไหนๆหนเราก็มากันครบแล้วเรามาคุยเรื่องการลงทุนเลยดีกว่าจะได้ไม่เสียเวลาจริงของแกเออแป๊บนดีนะทุกคนรอเมียเราก่อนนะเขาคุยโทรศัพท์อยู่เดี๋ยวรีบตามขึ้นมาเดี๋ยวนะเดี๋ยวแกจะให้เมียแกตามด้วยทำไมนั่นสิเมียแกเป็นพวกป็นนอกมันไม่รู้เรื่องที่พวกเราจะคุยกันหรอก เออคือคือว่าเฮ้ยหรือว่าแกกลัวเมีย ที่พูดจาล้อเลียนคนอื่นเขาแบบนี้ลูกหมูเย็นมันนอกนี่ใครอ่ะเมียแกหรอหน้าตามันบ้ากว่าที่คิดอีกนะจริงดูแต่งตัวเขาสิสมซ,อ,ซอมากแถมเหม็นกลิ่นขี้ควายหึงหเลยอะแกโทษนะคะที่ฉันไม่ได้แต่งตัวดูดีเหมือนพวกคุณพอดีว่าฉันเป็นคน,นง่ายๆนะคะไม่ใช่พวกผู้ดีจอมปลอมทำตัวไฮโซ วันวันดีแต่ของเงินคนอื่นถ้าเป็นแบบนั้นฉันไม่เอาด้วยแล้วค่ะนี่แกเอาลอกฉันเหรอคุณดูมันว่าพวกเราสดเดี๋ยวบอกเมียแกวอาคำพูดด้วยนะอย่าเอาที่ใส่บนนอกมาลา่มปามกับพวกฉันโอ้โหใจเงย็นนั่งก่อนออพวกเธอเริ่มคุยรายละเอียดกันได้เลยนะ ฉันพร้อมแล้วอ่านรายละเอียดแล้วก็เซ็นเลยเดี๋ยวฉันเบื่อที่หน,น้ามียแกเต็มทนแล้วเดี๋ยวคุณ อะไรกันคะเอกสารนี้มีแต่พวกคุณได้รับผลประโยชน์ไม่เห็นมีชื่อเดียวแม้แต่นิดเดียวนี่เธออย่ามาสร้างความร้า,าวฉานห้พผู้ชนนะใครว่าเดี่ยวไม่ได้ผลประโยชน์ถ้าเดี่ยวยอมเซ็นลงทุนกับพวกฉันพวกฉันก็จะทําสัญญาแยกให้อีกทีเอเดี๋ยวนะมันได้เหรอบีมแบบนี้ฉันไม่เคยเห็นใครเขาทำกันนะได้สิเดียวแกไวใ้ใจผู้ฉันได้ ใช่ลงทุนครั้งนี้กําไรมหาศาลเลยนะคุณเราเชื่อใจใครไม่ได้หร้วนะความโลภไม่เข้าใครออกใครหรอกนี่แกหุบปากไปได้แล้วพวกฉันเป็นเพื่อนกับเดี่ยวมาตั้งแต่สมัยเรียนแกเพิ่งจะมาเป็นเมียเพื่อนฉันได้ไม่นานอย่ามาเป็นตัวถ่วงความเจริญเพื่อนฉันไม่หน่อยเลย เดี๋ยวตัดสินใจแล้วก็เซ,นซ็นสะเรายังตัดสินใจไม่ได้หรอกวันเฮ้ยเงินก็เงินแกทำไมตัดสินใจไม่ได้ใช่โตขนาดนี้แล้วถ้าแกตัดสินใจไม่ได้แล้วใครจะตัดสินใจให้แกก็เมียเรางไงอะไรย่ยงมปน,นอกนี่นะเดี๋ยวก็อย่าบูชาเมียไปหน่อยเลยเมียนะไม่ใช่แม่ ถึงฉันจะไม่ใช่แม่แต่ฉันนี่แหละที่หวังดีกับเดี่ยวมากกว่าพวกเธอสะอีกแกอย่าพูดจาคุยตัวเองไปหน่อยเลยแกมันก็ดีแต่เกาะเพื่อนฉันกินถ้าเพื่อนฉันไม่รวยไม่มีทางหรอกที่คนอย่างแกจะมาอยู่ด้วยจริงเสแสร้งทำเป็นคนดีแต่จะหลุดไม่มีใครหวังดีกับเดี่ยวมากกว่าพวกฉันแล้วจำเอาไว้พอพอได้แล้ว พวกเธอรู้อะไรไหมเงินทุกบาททุกสตางค์ที่พวกเธอยืมเราเมียเราได้แหละที่เป็นคนให้ยืมไม่จริงจริงสิที่เรามีทุกวันนี้ได้ดก็เพราะเมียนี่แหละที่คอยชี้แนะแต่สิ่งดีๆให้เมียเราเคยเตือนเรื่องพวกเธอแล้วแหละตอนนั้นเราไม่เชื่อแต่ตอนนี้เราเชื่อแล้วฉันบอกคุณแล้ว ว่าเพื่อนแท้เขาจะไม่หวังผลประโยชน์อะไรจากคุณแต่คนพวกนี้ชอบทำนาบนหลังคนเห็นแกตัวคุณไม่ควรนับเขาเป็นเพื่อนนะคะครับเราขอไม่ร่วมลงทุนกับพวกเธอแล้วนะและนับจากนี้เราไม่ใช่เพื่อนนะไม่ร่วมลงทุนหวนแบบนี้บริษัทเราไม่แยกสิอ๋อแล้วเงินที่พวกเธอ,อยืมฉันไป หามาคืนก่อนสิ้นเดือนนะไม่อย่างนั้นนะหมายสารถึงหน้าบ้านแน่หมายสาร <c oughs> คุณเราทำยังไงดีอะภายในสิ้นเดือนนี้เราไม่มีเงินจ่ายแล้วนะเรายังมีหนี้อีกตั้งสิบเจ้าที่เราต้องหาเงินมาใช่นะคุณคุณตอบสอิคุณหยุดพูดก่อนได้ไหมบวชไวไปมันก็ไม่ได้ช่วยให้อะไรดีขึ้น นี่แหละนะปีเตอร์มีคู่ชีวิตดีชีวิตก็จะดีไปเะคุณไปก่อนนะดีเด<ฮ>ี๋ยวกกัอยโอ้ยมีมีไช่วยเลยยทำไมพูดอย่างนี้หรอดีแลวนะ มาแล้วจ้าน้องบีมพี่ได้มาแล้วรถคันใหม่ของพี่คันนี้พี่ซื้อเงินสดเลยนะเป็นไงเจ๋งใช่ไหมล่ะโอ้พี่จ้าซื้องินสดเลยเหรอคะแถงหน้าดูเลยสิคะก็ไม่ทาไรหรอกน้องบีมจิบจิบแค่นี้คน,นแค่ที่ไม่ร่วงหรอกโอ้ยดีค่ะรว,วยแบบนี้บีมชอบไปเราไปโชว์ความรวยกันดีกว่าจะ้ะไปค่ะ ให้แฟนเก่าพี่มันน่างหงายเลย <laughs> ประจุมอันพิกไหมจ๊ะเอามาด้วยก็ได้ลูกจ้านี่จ้ะทานให้อร่อยนะจ๊ะขอบใจจ้ะให้เยอะไม่เปลี่ยนเลยนะลูกหมูก็ประจุมเป็นลูกค้าประจำร้านหนูนี่คะตามสบายเลยค่ะจ้า ปีเต <Peter. S 2> อร์ยายลูกหมูเลิกกับฉันไปตั้งหลายเดือนแล้วยังขายข้าวแกงย่ำอยู่กับที่อีกเหรอไม่อายคนเขาด้วยไงปีเตอร์ฉันจะอายทำไมฉันจะทำงานอะไรมันก็เรื่องของฉันไหมเอ๋อเหรอนี่ดูฉันนี่ตั้งแต่เลิกกับเธอไปก็รวยเอารวยเอาพี่ปีเตอร์คะคนนี้เหรอแฟนเก่าที่ชอบตามราวีพี่ไม่เลิกใช่จ้ะน้องบีม คนนี้แหละปีเตอร์เราก็เลิกกันไปตั้งนานแล้วหยุดมาก่อกวนฉันสักทีเถอะอย่าหลงตัวเองไปหน่อยเลยลูกหมูฉันไม่ได้จะมาก่อกวนฉันก็แค่จะมาโชว์ให้เธอเห็นว่าตั้งแต่ที่ฉันไม่มีเธอฉันก็ได้เจอรักใหม่นี่น้องบีมแฟนใหม่ฉันทั้งสวยกว่าดูดีกว่าแล้วก็เด็กกว่าใช่ไหมคะพี่ปีเตอร์เวทยิแก่ นี่หนูพวกหนูก็เลิกกันไปตั้งนานแล้วให้มันแล้ว,แล,วแล้วกันไปเถอจะจ้าฉันว่าแยกย้ายกันไปเติบโตเถอะนะนี่ป้าป้าเป็นใครแล้วมายุ่งอะไรด้วยบีมว่าน่าจะเป็นแม่มันมั้งคะพี่ปีเตอร์แกขนาดนี้ไม่น่าจะเป็นพี่สาวมันหรอกคะ่ะหือนั่นปากเหรอไรมารยาตเอาป้าฉันพูดความจริงทำไม่ได้หรอจะ๊ะ <laughs> นี่เธอ หยุดพูดจาดูถูกป้าเขาเดี๋ยวนี้ป้าจุ๋มเขาเป็นรุ่นแม่เธอเลยนะแต่ไม่ใช่แม่ฉันไงจบไหมยแฟนเก่าเอ้ยนี่ลูกหมูถ้าแม่เธอป่วยหนะักจนต้องเข้าโรงพยาบาลเธอคานเข่าขอฉันพาไปได้นะเพอถ้ารอใช้รถเข้าแกงของเธอเข็นไปมันคงไม่ทันการ <laughs> จริงค่ะพี่ปิเตอร์รถเข็นข้าวแกงมันจะไปแรงทัมอไซค์ได้ยังไง <laughs> เก็บความหวังดีของพวกเธอสองคนไปเถอะฉันไม่ต้องการปีเตอร์นายจะไปไหนก็ไปไปฉันไปอยู่แล้วเธอไม่ต้องไล่หรอกนี่ลูกหมูเธออยากสัมผัสรถฉันหน่อยไหมจะได้เป็นบุญกับชีวิตเธอไงนั่นรถของนายเหรอก็ใช่สิป้าถามทาไมจะซื้อมาขับเลยไงอย่าเลยนะป้าสังขารนม่ไหวแล้วพวกเธอ ที่บ้านมีกระจกไหมถ้ามีหัดส่องดูบ้างนะกระจกน่ะมันไม่ได้มีไว้แค่สองหน้าอย่างเดียวแต่มันเอาไว้สะท้อนความคิดแย่ๆกับจิตใจต่ำๆของพวกเธอสองคนด้วยอ้พีเตอร์ป้านี่มันว่าเราป้าปากนีไนะใช่ไหมได้เอาไปกินหยุดแล้วคุณพีเตอร์จะทำอะไรแม่ฉันนะคุณวัน แม่คุณวันล่ะครับก็ใช่นะสิคะนี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นคะคุณแม่ผู้หญิงผู้ชายคู่นี้มาลังควานลูกหมูแล้วยังอ้ออวดอีกว่ารถคันนี้เป็นของเขาหนูขายให้เขาเหรอลูกเปล่านะคะคุณแม่หนูไม่ได้ขายเขาแค่มาขอเช่ารถหนูเฉยๆนะครับนะครับคุณวัน ให้ผมเช่ารถวันนึงนะครับไม่ได้หรอกค่ะเงินที่คุณมีไม่พอราคาเช่าด้วยซ้ำสงสา,สงสารผมเลยนะครับคุณวันผมต้องใช้รถขับไปเยี่ยมแม่ที่ต่างจังหวัดจริงๆนะครับคุณวันเหตุใจผมเลยนะครับก็ได้ค่ะแต่ฉันให้แค่ค,ครั้งนี้ครั้งเดียวนะคะครับครั้งดี้ก็ยังดีครับนี่ค่ะขอบคุณมากน,นะครับคุณวัน พี่ก่อนนะคือพีพ่แค่อยากให้น้องีภูมิใจในตัวพี่ภูมิใจบ้านเกสิสิวเวลาฉันจริงเลยนาเห็กหมองไม่หลับเหยิบแล้วเนี่ยน้องบีพี่ขอโทษพี่กำลงขอโทษเฮ้ยเฮ้ยเฮ็กใี่แท็ครซ่คุณปีเตอร์คะขอกุญแจรถชั้นคืนด้วยค่ะครับครับคุณวัน นี่ครับผมขมอโทษนะครับคุณวันข้างหน้าผมไม่มีข้างหน้าแล้วค่ะฉันจะไม่ช่วยเหลืออะไรคนอีกไม่ว่าจะยืมเงินหรือเช่ารถคุณวันคุณวันจะทําทแบบนี้กับผมเลยนะครับผมไม่มีที่พึ่งได้อื่นแล้วนี่ปีเตอร์ฉันจะสอนอะไรนายให้นะอย่าอายที่ต้องทํางานหาเงินงกๆกแต่จงอายที่วันวันไม่คิดจะทําอะไรเลยดีแต่คุยโวโออวดคนอื่นเข้าไปทั่วแบบนี้เข้าใจไหม รู้แล้วนะลูกหมูไม่ต้องมาซ้ำเติมฉันหรอกถ้านายไม่มีธุระอะไรกับฉันแล้วก็ไปเถอะฉันต้องทำมาหากินต่ออ้าวไปสิเอาไปได้แล้วคุณปีเตอร์ไป,ไ,ปไปแล้วครับไปแล้วครับโอ้โหมีน้โมูเยอะเลย,เลยโอ้โห ก็อทำไม่คิดไปไกลยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลายยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากมากได้โบ้เธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วย,ยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน